นี่ใส่ได้
ฮะ มึงเฮ็ดได้วะ
มึงเบิ่งนี่มึงเบิ่งนี่ เป็นได ยังมีอีกเยอะ
อุ้ยส่ำนี้กระจอก
เนี่ย
ฮะ
อีกเยอะมีอีกเยอะ อยากชมอีกบ่
โอ้เขียวส่ำนี้กระจอก ถ้าแบบนี้เด็กน้อยเขาเล่นกัน
คันมึงเก่งหั่นมึงเฮ็ดให้กูเบิ่งดูบักลัง
กูน่ะบ่มีเวลาเล่นของปัญญาอ่อนคือมึงดอกบักเขียวเอ้ย
บ่แม่นบักลัง บ่แม่นมึงเฮ็ดบ่ได้คือกูบ่น้อ
ภาษาส่ำนี้กูหลับตาเล่นยังเฮ็ดได้เลย
โอ้ยมึงอย่าขี้คุยหลายเฮ็ดให้กูเบิ่งดูคันมึงเก่งอีหลีหั่น
โอ้ มื้อหน้าซะ มื้อนี้กูบ่ว่าง
บ่แม่นบ่เป็นบ่น้อ
กูนี่มันระดับเทพอยู่แล้วบักเขียวแต่ตอนนี้กูบ่ว่าง กูไปเฮ็ดธุระก่อนตอนแลงเจอกัน
ได้ อัน
เฮ้ย เก่งคักเนาะมึง
ไอ้อ่อน
เจ้า ตายแล้วบัดนี้ จั่งใดเชียงสิเฮ็ดได้คือมันวะ สู้มันได้บ่น้อ
โอ้ย มีแต่ซุมอ่อนๆคุยกัน อ้าว เอา อ้าว เอา
ฮัลโหลจ้า จ้า ของที่สั่งไว้เตรียมไว้เด้อกำลังสิเข้าไปจ้า จ้าจ้าสวัสดีค่ะ
เอ้าน่าจะปีครับ
เอ้าลัง มาแต่ไสคือหน้าทรงเศร้าแท้
ผมคือน้ำบักแขวครับ
ไปคิดนำมันเฮ็ดหยังบักแขว
มันตั้งขวดน้ำเก่งครับตั้งเอาตั้งเอา
เอ้าแล้วเจ้าของได้ซั่นน่ะ
ผมตั้งบ่เป็นครับ
เอ้า ตั้งบ่เป็น
ครับ
เราไปขึ้นน้ำมันเฮ็ดหยัง
มันเป็นเรื่องของศักดิ์ศรีครับ
ศักดิ์ศรีอิหยังอีกตัวไปเว้าอิหยังกับมันคือสิมีศักดิ์ศรี
ผมท้ามันครับ
นั่น
แต่ว่าผมตั้งบ่เป็น
โอ้ย เจ้าของเฮ็ดบ่เป็นยังไปท้าเขาอยู่เนาะ เฮ็ดจั่งใดล่ะบัดนี้
ผมก็บ่รู้คือกันครับ
โอ้ยเนาะ จั่งใดล่ะ เออ เอาจั่งซี้น่าจะบอก การที่สิประสบความสำเร็จในอิหยังสักอย่างหนึ่งนี่นะ เฮานี่ต้องลงมือเฮ็ด ต้องลงมือทำ เข้าใจบ่
ครับ
เออ แล้วก็ที่สำคัญนะ ต้องหมั่นฝึกฝน
อ๋อ ฝึกฝน
เออ เออ เดี๋ยวน้าไปก่อน
ไปไสครับ
ไปศูนย์บุญมาพันดวง สิไปซื้อยาสีฟันเดลตาแซน
อ๋อ ครับ
อย่าลืมนะ หมั่นฝึกฝน
ครับผม ผมขึ้นรถนำได้บ่ครับ
เออ มาตั่ว
โอ้ เซ็งแล้ววะบ่น่าไปท้ามันเลย สิเฮ็ดจั่งใดน้อบัดนี้ ชนะมันบ่วะ
อุ๊บ อุ๊บ อุ๊บ
โอ้ย โอ้ย ก็จะแม่นเอิ้นดัง
โอ้ กูก็จักแล้วว่าขานจักเทื่อว่าแม่นหูหนวกล่ะ
เฮ้ย ได้ยินแต่อุ้มแรกมาปากก็ซื้อ
อัน
เป็นหยัง
ให้ยืมแหน่มีดนี่
ยืมมีด
ครับ
ยืมมาเฮ็ดหยัง
สิไปฟักหมกหุ่ง
เอ้าอยู่เฮือนบ่มีสันติ
มันบ่คม
โอ้ย เออ เอาเมียเจ้าไปไส
จัก ก็เห็นหยิบอุปกรณ์หากินเพิ่นก็เดียวว่ามาหาตัวบ่แม่นวะ
โอ้ย บ่เห็นเด้ บ่แม่นอยู่หม่องเจ้าย่างกายมานี่บ่อ้าย
จังว่าเด้อบ่ได้สังเกตเนาะฟ้าวย่างกายมาเลยลวงมาเลย
สิมายืมมีดว่าติ
แม่น
เออ ให้เป็นก่อนเด้อ
ฮะ
ให้เป็นก่อน
เอ้า เป็นหยังฝนมีดนี่ต้องได้เป็นอันนั้นอันนี้พร้อมบ่
โอ้ย หนูไปออดิชั่นการร้องเพลงมา
เออ
เออ
แล้ว
ไปออดิชั่นอยู่ร้านไอซิด
ซิดหมูกระทะ
เออ
เป็นจั่งใดบัดนี้
ข้อยก็ไปร้องเด้อ้าย
เออ
แบบพกความมั่นใจไปแบบว่า 100%เลย เต้นพร้อม
โอ้เต้นพร้อม
เอ้ย entertain ลูกค้าแบบ ลูกค้าในร้านนี่ก็ ม่วนแหน่
ว่าคือลงทุนน่ะว่ะ
นี่ แต่ว่า เพิ่นว่าบ่ผ่าน
เอาคือสิบ่ผ่าน
เพิ่นบอกว่าอุ้มน่ะยังขาดการฝึกฝน ต้องไปหัดฝึกฝนมาบ่อยๆเด้อว่าซั่น
ฝึกฝน
เออนี่เด้ก็เลยฝึกอยู่นี่เด้
ฮะ
นี่นี่นี่เบิ่งดูนี่ นี่
คันฝนตกก็คือสิบ่แล่นตากฝนแล้วเนาะป่านนี้เนาะ
เออข้อยถามมันขึมอยู่อ้าย
โอ้
นี่
เอาเถอะเอาเถอะหมกหุ่งไปทานฟักอยู่
เฮ้ย เอา คมกริบ
เออใครกว่าอันดวงอยู่บ้านอยู่
โอ้ มีดสับบักหุ่งก็ได้เงินมายืมเนาะ
เอาฝึกหาแนวมาฝนต่อหาแนวมาฝนต่อ
ต้องหมั่นฝึกฝน นี่
กูต้องเก่ง กูต้องหมั่นฝึกฝน สิแพ้บักแขวบ่ได้
ยาสีฟันแอตตาแซนกรีนที ฮาร์
เฮ้ยแขวกูมาแล้วเว้ย มาแล้วเว้ยตามนัด ผีมึงเบิงมึงเบิงของแท้ พี่อะเป็นได้ ของแท้เว้ย นี่ละเขาเรียกว่าของแท้
แน่นอนเถอะวะ
กูนี่ฝึกฝนมาแล้วยังคักเลย
ฝึกฝน ฝึกฝนเลยติ
เออ เบิ้งดูจะทำให้ดูอีกครั้งหนึ่ง พี่อะ